สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้เราจะไปกันอีกหนึ่งคู่สำหรับรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบาร์เซโลนาครับจะเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับเจ้าถิ่นเนี่ยเพิ่งเอาชนะเรอัลมาดริดในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโคปาเดลเรย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับชนะกันไปอย่างสุดมันเลยนะครับมีดราม่าเล็กแต่ก็จบลงด้วยดีนะครับถ้าเป็นเรื่องของนักเตะนะครับนักเตะไม่มีอะไรกันอยู่แล้วนะครับมีแต่เรื่องของผู้ตัดสินก็ว่ากันไปตามน้ำแล้วกันนะครับแล้วแต่ใครจะพิจารณาอย่างไรนะครับบาร์เซโลนานะครับแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ในทุกรายการนะครับซึ่งก็คือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่พวกเขาบุกไปแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเมื่อช่วงต้นเดือนนะครับ ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับก็เสียตำแหน่งจ่าฝูงกัลโช่เซเรียอาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลังแพ้ให้กับโรม่ามา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ พวกเขาเดินทางมาเยือนสเปนโดยไม่ชนะใครมา สี่ นัดหลังสุดเลยนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานแล้วก็แพ้ สาม นัดรวดในทุกรายการด้วยนะครับ ซึ่งรวมถึงเกมที่พ่ายแพ้แบบหมดรูป ศูนย์ต่อสาม ให้กับคู่ปรับร่วมเมืองอย่าง เอ ซี มิลานนะครับความพร้อมในเกมนี้นะครับอเลฮานโด บราวเดยังต้องรอทดสอบความฟิตนะครับขณะที่คนอื่นๆอย่างมาร์คแบเนลนะครับมาร์คกาซาโดแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ลงไม่ได้ในเกมนี้นะครับฝั่งทีมเยือนครับมาคุสตูลาไม่น่าจะฟิตทันเช่นกันนะครับเมดี้ทาเรมี่ก็จะได้จับคู่กับลาตาโรมาร์ติเนสในแผง กองหน้านะครับส่วนเบนจามินปาวาครับได้รับบาดเจ็บในเกมล่าสุดครับลงสนามไม่ได้ในเกมนี้เช่นกันนะครับฝั่งขวาก็ดูจะโยกไปเยอะเลยนะครับแนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับบาร์เซโลนายังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นคว้าสี่แชมป์ในซีซั่นนี้นะครับและพวกเขาไม่แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานมาเลยนะครับตลอดหกเกมที่เล่นในบ้านครับโดยสามารถรักษาสถิตินั้นต่อไปได้นะครับท่ามกลางความกังวลเรื่องฟอร์มการเล่นและความฟิตของผู้เล่นครับทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานก็ มีขุมกำลังที่อายุเฉลี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็เสี่ยงด้วยนะฮะที่จะจบฤดูกาลแบบมือเปล่านะครับเพราะว่าตำแหน่งจ่าฝูงศึกกัลโช่เซเรียอาก็โดนนาโปลีแซงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมองแล้วนะครับคู่แข่งของบาร์เซโลนาที่พวกเขาไม่อยากเจอมากที่สุดก็คืออินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับแม้ว่าตัวหลักๆบางคนจะขาดหายไปนะครับแต่มองแล้วนะครับพวกเขาจะแพ้ไม่ขาดนะครับเกมนี้สกอร์ไม่น่าเกิดขึ้นมากมายนะครับเพราะฉะนั้นคุณนิเชียร์ต่ำบาร์เซโลนาครับเป็นไงกันบ้างครับรอบรองชนะเลิศบาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานนะครับเพื่อนๆก็สามารถทายผลการแข่งขันครับทายสกอร์กันเข้ามานะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลจากทีมงานเจาะลูกหนังนะครับอย่าลืมทายกันมานะครับว่าคู่นี้จะจบอย่างไรนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าบาร์เซโลนาชนะ หนึ่งศูนย์ จ้ะ